Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราโดยไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด Follow หรือว่ากด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าท่านติดตามเราเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับสำหรับเรื่องราวแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนกลางในห้องชุดหรือคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับเรื่องของค่าส่วนกลางก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับในการที่จะบำรุงรักษาทรัพย์สินส่วนกลางในอาคารชุดต่างๆนะครับแต่ว่าบ่อยครั้งเนี่ยเราก็พบปัญหาว่ามีหนี้ค่าส่วนกลางเนี่ยค้างชำระอยู่เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลที่สำคัญประการหนึ่งก็คือเวลาที่มีการบังคับชำระหนี้จากห้องชุดที่ว่านะครับแล้วก็ขายทอดตลาดในการบังคับคดีเนี่ยตอนหลังผู้ซื้อก็ไปพบว่ามีหนี้ค่าส่วนกลางเนี่ยค้างชำระอยู่จำนวนมากนะครับซึ่งก็ก่อให้เกิดปัญหาในการที่จะโอนกรรมสิทธิ์ในห้องชุดพวกนี้นะครับซึ่งกฎหมายก็ได้กำหนดทางแก้ไว้นะครับแต่ปัญหาก็ยังมีอยู่นะครับว่าโดยเฉพาะกรณีที่หนี้ค่าส่วนกลางที่ค้างชำระอยู่ เป็นจำนวนมากๆแล้วก็ค้างอยู่เป็นเวลานานเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาว่าจะทำให้มีสิทธิ์ในการได้รับชำระหนี้ค่าส่วนกลางเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งประเด็นปัญหาที่เรานำมาพูดคุยกันเป็นพิเศษในตอนนี้นะครับก็เป็นกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่ามีการขายทอดตลาดห้องชุดไปแล้วนะครับแล้ว เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยจะมีสิทธิ์คัดค้านได้มากน้อยเพียงใดนะครับว่า หนี้ค่าส่วนกลางที่นิติบุคคลอาคารชุดนำมาขอรับชำระหนี้เนี่ยมันขาดอายุความเนื่องจากเป็นหนี้ที่ค้างชำระมาเกินกว่า5ปีไปแล้วนะครับก็เป็นประเด็นที่จะทำให้เกิดขึ้นว่า ในกรณีอย่างนี้นะครับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยจะมีสิทธิ์คัดค้านในเรื่องนี้ได้มากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับประเด็นแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมุติว่ามีชื่อนายบัวแล้วกันนะครับก็เป็นเจ้าของชุดในอาคารชุดแห่งหนึ่งนะครับก็ตอนที่ซื้อห้องชุดแห่งนี้ก็ตามปกตินะครับนายบัวก็ไปทำเรื่องขอสินเชื่อขอกู้ยืมเงินจากธนาคารแห่งหนึ่ง เพื่อนำเงินเนี่ยมาใช้ในการซื้อห้องชุดแห่งนี้นะครับแล้วก็จดทะเบียนจำนองห้องชุดแห่งนี้เป็นประกันการชำระหนี้กับธนาคารไว้ด้วยนะครับซึ่ง ภายหลังจากนั้นเนี่ยนายบัวก็อาศัยอยู่ในห้องชุดแห่งนี้นะครับแล้วก็มีการค้างชำระ ค่าส่วนกลางเนี่ยก็เป็นจำนวนมากอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้าย ก็โดยสภาพของการที่คนที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับก็ผิดนัดชำระหนี้เงินกู้กับธนาคารไปด้วยนะครับก็เป็นเหตุให้ธนาคารเนี่ยก็มาฟ้องนายบัวนะครับเพื่อที่จะบังคับชำระหนี้เงินกู้ที่ค้างนะครับแล้วก็บังคับจำนองกับห้องชุดของนายบัวด้วยนะครับก็สุดท้ายศาลก็พิพากษาให้ธนาคารชนะคดีนะครับธนาคารก็ไปนำยึดห้องชุดของนายบัวแห่งนี้นะครับออกมาขายทอดตลาดนะครับก็ปรากฏว่าขายได้นะครับแต่ว่าในกระบวนการที่ขายทอดตลาดตรงนี้ ก็ได้มีการแจ้งให้นิติบุคคลอาคารชุดของ อาคารชุดแห่งนี้นะครับแจ้งภาระหนี้ค่าส่วนกลางเข้ามาเพื่อที่จะนำมาขอรับชำระหนี้จากเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดนะครับก็ปรากฏว่านิติบุคคลอาคารชุดก็แจ้ง หนี้ค่าส่วนกลางที่ค้างมาซึ่งปรากฏว่าระยะเวลาที่ค้างชำระค่าส่วนกลางเนี่ยรวม9ปีเศษนะครับคิดเป็นเงินค่าส่วนกลางบวกกับเงินเพิ่มต่างๆนะครับก็เป็นเงินประมาณ 220,000 บาทนะครับซึ่งถึงตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็โต้แย้งว่าไอ้หนี้ค่าส่วนกลางที่นิติบุคคลอาคารชุดเอามาขอรับชำระหนี้เนี่ยมันนานเกินไปนะครับนานจนเรียกได้ว่าขาดอายุความที่จะมาใช้สิทธิเรียกร้องหนี้ค่าส่วนกลางตรงนี้ได้แล้วนะครับโดยถ้าเกิดคิดจาก ระยะเวลาที่ไม่เกินอายุความที่ธนาคารโต้แย้งก็คือ5ปีนะครับควรจะมีเงินค่าส่วนกลางแล้วก็เงินเพิ่มที่นิติบุคคลอาคารชุดควรจะมีสิทธิ์ได้รับเนี่ยเพียงแค่ 65,000 บาทเท่านั้นเองไม่ใช่ 220,000 บาทอย่างที่นิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยใช้สิทธิเรียกร้องเข้ามานะครับ <coughs> ก็จะเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในคดีเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับซึ่งในประเด็นปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนกลางนะครับอย่างที่เราคุยกันตอนต้นนะครับก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับที่ว่าพอมีการ ฟ้องร้องบังคับจำนองขายทอดตลาดห้องชุดเนี่ย คนซื้อเนี่ยก็ไปประมูลซื้อห้องชุดมาได้ พอตอนจะโอนขึ้นมาเนี่ยก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า หนี้ค่าส่วนกลางค้างชำระอยู่เป็นจำนวนมาก การโอนก็จะทำไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ใบปลอดหนี้จากนิติบุคคลอาคารชุดก็ทำให้เกิดปัญหาของทรัพย์สินที่รอขายพวกนี้มันค้างอยู่ในระบบเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็เป็นที่มาของการแก้ไขกฎหมายในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ได้มาเปลี่ยนเลขมาตรานะครับอยู่ในมาตรา 335 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งในปัจจุบันนะครับหลักการก็ง่ายๆครับก็คือว่าเอาละในเมื่อมันมีหนี้ค่าส่วนกลางที่ค้างชำระพอมีการขายทอดตลาดเนี่ย ก็เปิดโอกาสให้นิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยมาขอรับชำระหนี้ ในเงินที่ขายทอดตลาดเสียเลยนะครับ จะได้ตัดส่วนแบ่งให้กับนิติบุคคลอาคารชุดไปไม่เกิดปัญหาในภายหลังนะครับแล้วก็ให้ถือเป็นการโอนโดยไม่ต้องมีใบปลอดหนี้กันอีกนะครับก็เป็นการให้สิทธิ์กับนิติบุคคลอาคารชุดซึ่งสิทธิ์ตรงนี้นะครับจะมีสิทธิ์ได้หักชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้จำนองด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็เป็น <coughs> มาตรการทางกฎหมายที่กฎหมายกำหนดไว้ให้นะครับเพื่อเป็นการที่ทำให้ระบบในการที่บังคับคดีเนี่ยมันสามารถดำเนินไปได้ไม่เกิดปัญหาติดขัดในการที่ต้องมา มีปัญหาเรื่องใบปลอดหนี้กับนิติบุคคลอาคารชุดกันอีกนะครับในเรื่องสิทธิ์ของนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ <coughs> ก็คงไม่มีปัญหานะครับเขามีสิทธิ์ที่จะขอรับชำระหนี้มาได้ ตามมาตรา 335 ที่ว่านะครับแต่ว่า ในประเด็นที่เกิดขึ้นในคดีเรื่องนี้นะครับประเด็นประการแรกก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องที่มีการโต้แย้งกันเนี่ยคืออายุความถูกไหมครับว่าหนี้ค่าส่วนกลางที่ว่าเนี่ยมันขาดอายุความหรือไม่นะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับปกติแล้วเนี่ย เรื่องอายุความมันไม่ใช่เรื่องที่กฎหมายหรือศาลเนี่ยจะมาบังคับโดยอัตโนมัติแต่เป็นเรื่องที่ต้องมีการยกขึ้นโต้แย้งคัดค้านไว้ด้วยนะครับถึงจะสามารถเอาเรื่องอายุความเนี่ยมาใช้ในการพิจารณาได้เพียงแต่ปัญหาประการแรกของคดีเรื่องนี้คือคนที่โต้แย้งคัดค้านเนี่ย ไม่ใช่ตัวในบัวที่เป็นลูกหนี้โดยตรงนะครับแต่เป็นตัวธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับว่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ย ในเมื่อคนที่โต้แย้งคัดค้านเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาในคดีเนี่ย จะมีสิทธิ์ ยกเรื่องอายุความเนี่ยขึ้นโต้แย้งหรือขึ้นต่อสู้ กับนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยได้หรือไม่นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยในคำพิพากษานะครับก็มองว่า หนี้ค่าส่วนกลางถ้าเกิดว่ามันสามารถขอรับชำระได้ตามมาตรา 335 ที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มาหักชำระหนี้ก่อนที่เจ้าหนี้จำนองจะได้รับถูกไหมฮะมันจะไปหักมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็มีผลถึงทำให้เงินที่เหลืออยู่กับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับก็มากหรือน้อยตามจำนวนที่ถูกหักไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ถือว่าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือว่าธนาคารเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียนะครับในกระบวนการบังคับคดีนะครับที่ย่อมจะมีสิทธิ์ที่จะยกเรื่องของอายุความเนี่ยขึ้นโต้แย้งหรือขึ้นคัดค้านได้นะครับแม้ว่าตัวธนาคารเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกหนี้โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นพอผ่านประเด็นตรงนี้ต่อไปนะครับก็มาถึงประเด็นที่2นะครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในเรื่องของอายุความ ที่จะเอามาใช้กับหนี้ค่าส่วนกลางตรงนี้ควรจะเป็นอายุความเท่าไหร่หรือมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่ง เงินที่ได้จากค่าส่วนกลางเนี่ยครับก็คือเป็นหนี้ที่มีการ กำหนดชำระตามระยะเวลาถูกไหมครับซึ่งในเรื่องหนี้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 193/33 อนุมาตรา 4 นะครับก็กำหนดไว้นะครับว่าถ้าเป็นหนี้ที่มีกำหนดต้องชำระตามระยะเวลาเนี่ยนะครับก็มีอายุความ 5 ปีนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะของหนี้ค่าส่วนกลางที่ว่ามันก็เข้าตามอนุมาตราที่ว่าก็ย่อมจะทำให้มีอายุความเนี่ย5 ปีตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกลับมา พิจารณาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีเรื่องนี้นะครับหนี้ค่าส่วนกลางของห้องชุดของนายบัวเนี่ย 220,000 บาทเนี่ยมันเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นจากค่าส่วนกลางที่ค้างชำระ 9 ปีเศษนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออายุความมันแค่ 5 ปีเนี่ย หนี้ค่าส่วนกลางที่มันค้างเกินเลยกว่า 5 ปีไปนะครับก็ถือเป็นหนี้ที่ ขาดอายุความไปนะครับเพราะฉะนั้นนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยก็เลยจะมีสิทธิ์ขอรับชำระหนี้ได้เฉพาะในส่วนหนี้ค่าส่วนกลางที่มันไม่เกิน5ปีอย่างที่ว่านะครับงั้นก็คงสรุปได้สั้นๆง่ายๆนะครับว่าในส่วนของหนี้ส่วนค่าส่วนกลางนะครับ กรณีที่มีการขายทอดตลาดห้องชุดในการบังคับคดีไปแล้วนะครับนิติบุคคลอาคารชุดก็มีสิทธิ์ที่จะขอรับชำระหนี้ค่าส่วนกลางนะครับ ที่ค้าง ก่อนได้รับชำระก่อนเจ้าหนี้จำนองไปได้นะครับแต่ว่า หนี้นั้นเนี่ยก็ต้องไม่ขาดอายุความ5ปีตามที่กฎหมายกำหนดไปด้วยนะครับถ้าเกิดเจ้าหนี้คัดค้านขึ้นมานะครับนิติบุคคลอาคารชุดก็ย่อมจะมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้เฉพาะหนี้ค่าส่วนกลางที่ไม่ขาดอายุความอย่างที่ว่านะครับถ้าเกิดท่านต้องการดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 480/2564 ครับก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมอีกเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราโดยไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด Follow หรือว่ากด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าท่านติดตามเราทางช่องทางไหนนะครับอย่าลืมกลับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ